เอ๊ะค่ะต้อนรับสู่ Subnautica ตอนนี้ตอนเช้าแล้วโอ้ยจะจะข้ามลงมาข้างบนอีกรอบนึง นั่นแหละอีนี้ อี พี ที่สองห่างจากทำมานานมาก จริงๆ อี พี ที่สองอันเก่าถ่ายไปแล้วแต่แบบ คือเผลอไปนั่น คือมันถ่ายพร้อมกับ Dead by ตอนเย็นแล้วเผลอลบผิดอัน ว่าจะลบ Dead by แต่ลบซับนู แล้วทีเนี้ย ก็ไปกู้คืนได้แต่แบบว่าเออมัน มันก็ไม่มีอะไรมากตอนนั้นมันให้เก็บแร่อะไรพวกเนี้ย อันนี้ก็จะไปเก็บแร่เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะทำเป็น special เราจะไปในทิศทางเดี๋ยวนะอยู่ไหนวะ ออโรรามันอยู่ไหน นั่นแหละเราจะไปหา silver กัน โอเค เฮ้ย เฮ้ย เห็นมันอยู่ข้างหลังนั่นแหละเราจะไปหา silver เพราะเราต้องทำ อ่าสายไฟกล่องสายไฟมันมันเรียกว่าอะไรนะ เออนั่นแหละช่างมันเถอะ แปลเป็นไทยมันคือกล่องสายไฟซึ่งมันต้องใช้ silver อ้าวอันนี้ได้ใช่ ชอบเลยอ่ะ เอ้ย ทำไมถึงจะว่ายเร็วๆวะ อะไรมีอะไรอยู่ข้างในนี้ เอ้ยอะไรอ่ะ อ๋อไม่มีอะไรหรอ มันก็เป็นแร่ เอ้า โอ้ ตามมาทันปะเนี่ย ตัวพวกนี้ไม่ค่อยชอบเลย กูเห็นอะไรอยู่บนนี้ อ้าวเจอแล้ว silver อุตส่าห์ว่าจะไป ไปเปิด map หาทุ่ง silver ไว้ นั่น รอมา ต้องใช้ repair kit ละ ไม่อยู่ไหนวะ นี่นี่โอ้ย อีกนิดหน่อย อ๋อ ไม่มีอะไรเลยเหรอ ข้างบน ข้างๆ อ่า อุ้ย ดีที่ทัน ดีที่ทัน ไม่มีอะไรเลย เอาอากาศก่อน ไม่ชอบไอ้ตัวนี้เลย ฮะ แก๊สอะไรอ่ะ ติดพิษเหรอ ทำหน้ากากก่อนแน่เลย เออ มันก็ยังโดดี ตัวพวกนี้น่ารำคาญแม่ เราว่ายไม่เร็วเลยนะเราอะ ไข่
Thirty seconds.
แบบเติมน้ำก่อน อืม ไม่ไม่ไม่ เอออะไรอะไรเนี่ย Builder เหรอ Habitat Builder อ๋อ Builder ก็คืออ่าเขาเรียกว่าอะไร เครื่องสร้าง เครื่องสร้างถิ่นที่อยู่เหรอ ไม่อะใช้เขาได้แย่มาก สร้างบ้านที่สร้างบ้าน อุ้ยมันน่าลองแต่เราอยากได้หน้ากากอะ <laughs> อยากได้หน้ากาก ยังไม่มีไฟเบอร์ใช่ไหม อ๋อ อันนี้เอาง่าย แต่ว่า silver มันหายากอะเราต้องหาคิดดีๆอืมแต่มันจะไปยากอะไร เราก็แค่ไปหาอี กรอบ
The Builder tool is designed to construct habitats capable of withstanding extreme environmental conditions.
บอกละ ที่เก็บไปเหรอ ถังออกซิเจนพอแล้วมั้ง เดี๋ยวหาอะไรกินก่อน พอดีเลย หมดแล้วเนี่ย ยายคิดมา อยากเปลี่ยนตีนปลา มันไม่ มันไม่เร็ว มันไม่เร็ว อ้าวอะไรเนี่ย เฮ้ย ไม่รู้เรื่องนะเนี่ย เอ่อ บ้านเราต้องเริ่มจากอะไรก่อน <laughs> อุ้ย บ้านเราต้องเริ่มจากอะไรก่อน ประตูเหรอ เอ่อ แฮช หมวกข้างบนอะฝาปิดเหรอ หน้าต่าง เพิ่มเมน ลิเธียม เราจะไปหาลิเธียมจากไหน ลีดมีอยู่ อันนี้มีอยู่ เอาละ ติดตั้ง ทำไม แป๊บนึง เอาอยู่ใกล้ไปเปล่า จุ่มลงไปในนี้ได้ปะเนี่ย อ่ะ วางเนี่ยเหรอ ได้แล้วแหละ ถ้าจะไปทอดต่อมันจะทอดต่อยังไงอะ มันจะต่อยังไง อ๋อ มันมีที่ อ๋อ <laughs> ทำอะไรเนี่ย โอเค นี่เป็นทางเข้าแล้วกัน เอาท่อต่อ ต่อแม่งเลย มา ทำไมอะ มันต่อไม่ได้ ต้องต่อได้ นี่ ทำให้มันต่อกันยังไงอะ ต่อแล้วก็ต้องแยก <laughs> แต่ <laughs> ยังไม่ได้คิดเลยแยกไว้ก่อน แยกไว้อย่างเดียวเหรอกูอะ เพราะมันวางไม่ได้ เพราะมันวางไม่ได้ โอ้ยทำอะไรเนี่ย เออทำไมมันสร้างบ้านยากจังเลย อ้าว อ้าว
Oxygen.
คือไงวะ ทำไมมันแปลกแบบนี้ ต้องมันท่อยาวก่อนเหรอ คือไง ทำอะไรเนี่ย ทำอะไร ทำอะไร โทษนะ ต่อไปอีกแม่งเลยกูต่อไปอีก มันเอาออกไปได้ปะวะ ขาดอะไรอ่ะ ออลีดโอ้นั้นวางไว้นี่แล้วกัน เราจะมาทำอะไรดีกว่า กูช่างแม่งแล้ว เออต่อไปนี่ อ๋ออุปกรณ์ไม่มีหรอ จากนั้นเราก็จะต่อสาม ทำไมลงไม่ได้ ติดเศษซาก ออกไป โห มันต่อข้างยังไงทีเนี้ย กูจะต่อข้างอ่ะ ต่อได้ไหมต่อต่อต่อ เออเอาออกมาเอา ทำอะไรวะเนี่ย ตกใจหมด อีหยังอีหยังอีหยัง เอ๊ะจะหาเรื่องกันบ่ เอาออกยังไงวะ มันยกเลิก มันยกเลิกไม่ได้ไหมเนี่ย แอร์ปั๊ม เฮ้ย อะไรอยู่ข้างๆ เฮ้ย อ๋อ อือฮึ บันได อยากทำบ้างเลย เอเลี่ยนกัน <laughs> มาดูสิ มันยกเลิกยังไงอะ Discontinued Q เหรอ อันเนี้ย เออ Q เอามา เอามา ดีได้ ดีได้เหรอ ดีได้ เอามาก่อน เอามาก่อน คิดใหม่ก่อน คิด เอา เอาใหม่ก่อน เดี๋ยวนะ มันคือท่อยาวไว้ทำอะไร ท่อยาวเนี่ย เขาก็จะบอกให้มึงอ่านก่อน โง่ ไม่ก่อนเอางี้นะ กูตั้ง มันจะตั้งแยกสี่ทางยังไง เออ นี่อันนี้โล่งเลยนะเนี่ย ตรงเนี้ย โล่ง เดี๋ยวนะ จะตั้งอะไรง่ายก่อน ตั้งท่อง่ายๆก่อน โอเค เอาท่อสุดตรงนี้ก่อน ท่อนะ สุดนี่ โอเค จากนั้นเนี่ย เราทำเสร็จก่อนดีกว่า ทำก่อน ทำก่อน โอเค ไม่ เราจะเป็นท่อแก้วต่อ เราจะเพื่อความ เราจะเพื่อความสวยงามก่อน โอเค ท่อแก้วก่อน เออ เออ อ่ะ ย่างกินสักตัวหนึ่ง เอ้ยแหละ อันนี้อะไร ไม่ ไม่ เราอยากได้ เราอยากได้หน้ากาก เออ ต้องไปหา silver อีกแล้ว เปิด map ดูแม่งให้เก็บไปหาเอง เขาบอกว่าหลังอาโรล่าแบบ อียานั่นอะ แล้วหันไปข้างหลัง แล้วก็ตรงไปเลย เออ ตรงนี้เหรอ เราต้องเป็นพื้นที่ใช้งานได้แล้วแหละ อืม เอามาเลย มา เอ้า ทำไมไม่ได้อะ ไม่เอาก็ไม่ได้ อย่างเนี่ย ทำไมไม่ได้อะ ต้องต่ออะไรวะ เอางี้เราต่อแม่ง สี่ทางไปก่อนเลย อ่ะ เพื่อความสวยงามมาก่อน โอเค แล้วต่อ พื้นได้ปะ เออ พื้นขาดลีด อ่า <laughs> เพื่อความสวยงาม เราต้องไปทำพื้นที่ใหม่ ดีอยู่ไหน เปิดแมปแป๊บ ขออนุญาตเปิดแมป เอ้ย สัญญาณอะไรมา วิดีโอมาเหรอ
This is Sunbeam. You know Aurora. We're from a little transgov on the far side of Andromeda, and we have a saying there.
รู้จักออโรราใช่ไหม
There's no bad without the good, no good without the bad. Sounds like you tasted a bunch of the former, but that only means you're overdue a whole lot of the latter. Might just be we're it. We're scanning for somewhere to park. We'll be in touch when we find it. Sunbeam out.
รู้คือ เออ เดี๋ยวขึ้นซับให้แล้วกัน ขี้เกียจย่อยความ ก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง รู้บ่นๆมันไป หรือเราอาจจะฟังไม่รู้เรื่องเอง เปิดแมปเลย เกลียดรอละ มานี่เลย อ่า เปิดแมปแป๊บ โอเค มา โคตรไกลเลย ไกลมาก เออ จะไปยังไง เรายังไม่มียานเลยนะเนี่ย มันคือยานใช่ไหม เรายังไม่มียาน ทำหน้ากากก่อนก็ได้ เออ ไป อ้าว ค่ำ โธ่ โอ้ ไม่สนแม่งแล้ว เราจะไปหาเรา เราเจอแล้ว เราไป <laughs> แฮกแมปมา <laughs> เราเล่น <laughs> เราไปค้นข้อมูลนิดนึง อยู่ไหนนะ มันมืดอะ ทุ่งหญ้าอยู่ข้างหลังเรานี่ น้อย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 อย่าฟ้าอย่าฟ้า เฮ้ย เดี๋ยวก็โดนมันฆ่าหรอก อืม อืม เอาเหรอ หลายรอบแล้วนะ ว่ามันถือสองมือไม่ได้เหรอ อืม เล่นพี่เหรอ เจอแท้ ไปไหนอ่ะ ไป ไป อะไรอะ ไปเข้าไม่ได้ ทำไมย่าผิดฝั่งเหรอ เราต้องไปสาหร่ายตรงอื่นเหรอ เอ๊ะเดี๋ยวนะดูเรือออโรร่ากันดีกว่า อ่า ไปข้างหลัง เขาบอกข้างหลังโอโรร่า ต้องไปข้างหน้านี่เอง เสร็จกูแน่ เออ เอานี้ก็ได้ เอานี้ก็ได้ ลาล่าอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่ด้าน ใช่ปะเนี่ย นะ ดูยานออโรร่าอีกครั้ง มันก็ตรงเดิมปะเนี่ย เฮ้ย ไปข้างหลัง ไปข้างหลัง นี่ปะ เอ้ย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  เอ้ย <laughs> อย่าไปยุ่งกู มึงนี่โดนฟังปะล่ะ <laughs> เล่นเหรอ มันเยอะจริงนะไอ้ตัวพวกเนี้ย อ้อมก็ได้วะ อะไรอ่ะ เก็บได้ปะเนี่ย รู้ต้องฟันเอา อ้า <laughs> กูว่าไปทั่ว เอ้ย ติดปีด อยู่ก็หาทำจริงๆเลย เฮ้ย นี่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  อ๋อ อุ้ย เยอะเลย อ้าว เต็ม ทิ้ง เอากูทิ้งออกก็ได้ อากาศ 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 อากาศ
It is your primary directive to swim closer to that beautiful creature.
ใกล้ไปก็ไม่ได้เหรอ สักสี่สักสองอัน ติด ติด โอเค นี่ไง อะไรเนี่ย นี่ เอามา เยี่ยม
Warning, emergency power only.
อ้าว
Oxygen production offline.
ต้องทำห้องเพิ่ม อะไรความหมายมันอะ แป๊บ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  ต้องเอ่อ ต้องมีห้องแหละ อันนี้วาง วางกระจกก่อนก็ได้ วางกระจก อ๋อ เป็น อ๋อ เป็นกระจกวิวดู แปะ อ๋อ แปะอย่างงี้ อ่า แล้วจะทำผนังยังไงวะ เยี่ยม อ่า ผนัง เราจะต่อด้านข้างหรือตรง เออ ตรงน่าจะดีกว่า ตรง คันที่สองใช่ไหมก่อน โอเค อุ้ยมันเบี้ยว อ่า <laughs> ช่างมันละกัน เออ อันนี้มันคือกระจกซ้อน แล้วผนังห้องทำไงอะ ต้องดูก่อน มันคือพื้นอะ